จากตัวแม้ขณะหนึ่งหนึ่งไม่เคยมี มันเป็นหลักธรรมชาติของมัน ไอ้อ่านมันรู้ไอ้อ่านมันรู้รู้เร็วที่สุด ที่ดูวันนั้นมันยังล้มได้แสดงว่าละเอียดมาก จนไม่กระเทือนความรู้เลย อยู่ในห้องน้ำที่ว่า แต่มันตา ชำเลืองมาทางนี้ มันไปเห็น กระเบื้อง ไหลไปข้างหน้านี่ มันก็รู้ทันทีว่ามันล้มข้างหลัง มือป้าตรงนี้เลยถึงทันทีเลยนะ โอ้ ถ้ามารู้งั้นจะดีไม่ดีสลบอยู่ในห้องน้ำคนเดียว เพราะมันจะลงเต็มที่ของมันเลย เพราะมันไม่เตือนเลยนะ มันมีวิวเวียแววพอเตือนความชั่วนั้นไม่มี แต่ตามันไปมองเห็นนั่นก่อนเลย กระเบื้องมันไหลข้างหน้า กระเบื้องในห้องน้ำมันก็แน่ใจทันทีว่าเจ้าของล้มขึ้นข้างหลังหงายหลังพูดง่ายล้ม มือก็ปั๊บไปนี่ทันทีเพราะนิสัยเรามันก็คล่องตัวอยู่แล้วตามปกติ พอมือ คว้าไปข้างหลังนี่มันก็ลงถึงพื้นพอดี มือปั๊บถึงพื้นพอดีเลย มือก็ลงอย่างแรง ก้นก็ลงแต่ไม่แรง เพราะมือเข้ามาก่อนจนเจ็บนี่ ตั้งที่เราตั้งท่ามาขนาดนั้นมันยังเจ็บ พอลงปุ๊บมันก็ถึงพอดีนี่พอพลาดปุ๊บก็ถึงพอดีเลย แต่ท่านั้นอีกนิดหนึ่งนี่ก็ลงโครมเนี่ย ท้ายทอยนี่กับเสียง ส่วงพอดีกันเลยเรากะตวงโอ้ยพอดีแท้ อันนี้พลาดอันนี้ปั้วนี่ก็โอ้ย ดีไม่ดีก็ตาย สลบไปนั่นถ้าฟื้นก็ดึกๆ ลงแล้วก็เลยนั่งนั่นก่อน ก็ไม่เจ็บที่ไหนนี่ เพราะมันรู้ตัวซะก่อน มันก็ไม่ทันเจ็บเจ็บแต่นี่ก็เราก็รู้ว่าเจ็บเพราะมันค้ำยันกันตอนนั้น พอประมาณสัก5 นาทีนั่งนั้นลุกขึ้นอีก ทั้งที่มันก็รู้มันอยู่นั่นก็มีกิริยาหนึ่งอีกตั้งท่าอีก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ย่อลงนี้เลยนะ มัน ล้มแบบนี้มันไม่ได้ล้มทั้งหงายนะมันลง มันทรุดลงมาเลย อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ก็ไม่รู้ ว่ามันมีอาการอะไรที่มันเป็นอย่างนั้นไม่รู้นะ มันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่เจ็บก็เขารู้กันอยู่รู้กันอยู่นี่มันล้มให้เห็นอยู่ล้มแบบนี้ แบบ ล้มแบบเขาเรียกล้มอะไรเนี่ยอย่างนี้มันล้มลงมาอย่างนี้เลย ฮะ ภาษาสมมุติ ล้มแบบ อะไร ย่อตัวลงมาเนี่ย ลงมาเนี่ย เขาเรียกแบบอะไร มันจะนั่งอีก เอ๊ะมันจะเป็นเพราะอะไรนะพิจารณา ดูธาตุขันธ์ก็ดีๆอยู่ วิงเวียนอะไรก็ไม่มีเงียบ แล้วมันล่มได้ยังไงนะ นี่ก็อยู่อีกประมาณสัก5 นาทีลุกอีก ลองดูวันนี้มันจะเป็นยังไงอีกทดลองดูว่าขึ้นล้มอีก มันไม่ได้เรื่องอะไรทีนี้วะ ไม่เจ็บไม่ปวดเลยล้ม ความจริงมันคงเข่านะมันมีกำลังผมว่านะมันก็ไม่เจ็บเข่าปวดเข่านะ เฉยๆอยู่เข่าก็ดี มันคงเข่าไม่มีกำลัง พอครั้งที่3แล้วก็ เอาหนาคราวนี้เปลี่ยน เพลงใหม่ คลานออกมาเลย ลุกไม่ได้ก็ไม่ต้องลุกคลานออกมาเลย มาก็ถ่ายผ้า ผ้าที่นั่นแล้วก็คลานจากนั้นก็เข้าห้องเลย โอ้ถึงพริกถึงขิง คลานจากห้องน้ำนี่ไปเข้าห้องเลย ไม่กล้าลุกมันจะล้มอีก เพราะคลานระวังไปนะ ไม่ใช่คลานไปธรรมดานะคลานด้วยความระมัดระวังค่อยๆไปคลานไปสังเกตไป ถึงมันลงก็อย่ามันลงแรง นี่ก็มีคราวนี้ จากนั้นมาตั้งแต่ก่อนมันก็เป็นอยู่แล้วจากนั้นมามันก็เป็นทั้งมันอยู่ ในระมัดระวังเดินจงกรมหรือเดินไปไหนมาไหนโซซัดโซเซ ถ้าระวังเหมือนกับ ผู้ต้องหาเนี่ย ร่างกายเหมือนผู้ต้องหา สติ คอยควบคุมเหมือนกับ นายควบคุม ผู้ต้องหา ที่มันเลยเป็นโรคสองโรคขึ้นมา โรคนี้เป็นโรคที่ตายง่าย มากทีเดียว เราล้มตรงนี้ต้อง จะไปทางสลบเหนือมากถ้าเป็นล้มดินธรรมดาคนเชื่อเป็นล้มถูก อย่างแข็งๆนั่นใช่ เดินไปตาม ซีเมนต์อย่างนี้ได้ระวัง เป็นไง ลง เคยหมายที่เขามีมาให้อ่านมันเช้าเป็นไงขบขันมีไหมจดหมายเขา เขารู้ถึงไงเขาก็ว่างเขาจำเรื่องของเขา ขบขันดีไหม เป็นไงจดหมายก็บอกมั้ง
เอาใส่ห่อหนังสือไปส่งพรุ่งนี้ ใส่ห่อหนังสือไปส่งพรุ่งนี้วัน รอบเลย
เป็นไงใจก็หมายถึงคบขันดีนะ คือสอบมันเหมาะกันไหมอ่ะ คือสอบเข้าใจว่ามันเหมาะกันไหม ฮะ
ของดี
นี่ก็สั้นๆนะ มาก เขาพูดตามความรู้สึกของเขา ผมเป็นอย่างนั้นสำหรับผมเอง จึงว่าปฏิปทาลำบาก อยู่มาก ตาม เรานิสัยหยาบเนี่ย ไม่ได้แตะเลยนม มันก็ออกปฏิบัติไม่แตะ แตะทีไรก็รู้ทุกทีมันไม่เคยพลาดไป เพราะมันรุนแรงของมันอยู่แล้ว แม้จะเรียนหนังสือก็ยังไม่เอา รู้เจ้าของตรงนู้นนะ ดีอย่างหนึ่งเรียนหนังสือมันก็เป็นธรรมนะจิตเพราะมันมุ่งจะออกปฏิบัติเรียนเพื่อรู้เราจะออกปฏิบัติจิตมันก็เป็นธรรมนี้ อะไรกระเทือนในธาตุในขันธ์ จะไปทางไม่ดีมันก็รู้ มันก็ดัดกันระงับกันทันทีเช่นอย่างนมนี่ผมไม่เอานะ เรียนหนังสือผมไม่เอาได้ของถวายมาถวายครูบาอาจารย์ยังไปเพื่อ ไม่เอาเลย เรียนหนังสือยังไม่เอา พอรู้ว่ามันเสริมง่ายที่สุด มันเป็นอาหารที่ละเอียด ซึมซาบส่วนร่างกายและส่งเสริม ราคะตัณหาได้เร็ว ยิ่งออกมาปฏิบัติด้วยแล้ว เรายิ่งต้องการความละเอียดอันนี้มันยิ่งรู้ได้เร็ว มันถ้ามันรุนแรงมันเอง มันไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรมีเหตุมีปัจจัยอะไรมาเกี่ยวข้องมันนะ มันอยู่เฉยๆนอนหลับตื่นขึ้นมามันเปียก ดูแล้วมันเป็นอันนั้น อันเทวทัตนั้น เราพูดอย่างนี้เลย อย่างนี้มันก็เป็นหรือนี่นั่น มันเป็นได้สำหรับผมเองนะนอนหลับตื่นขึ้นมา ฝันไม่ฝันช่างเถอะนะ มันคงจะเกี่ยวกับเรื่องนิสัยของธาตุขันธ์อะไรนี้ มันให้เห็นดิ แล้ว มันเร็วด้วยต่อที่จะไปทางกำเริบทางราคะตัณหากำเริบ มันรวดเร็วด้วย หมายถึงว่าเป็นที่ใจ เป็นฝันไปต่างๆนี่ เวลาสัมผัสสัมพันธ์ ทางตาหูจมูก นี่มันก็เร็ว มันต้องได้บังคับกันไว้บังคับไว้ดัดกันไว้ กินก็ไม่อิ่มแล้วทำไง ในระยะนั้น ถ้ามันอิ่มมากไม่ได้อะมันดัดเรา มันทำลายเรามันทรมานเรา จนกระทั่ง นี่แล้ว อายุรุ่น40 ปีเนี่ย ถึงได้ฉันตามเรื่องมันตอนนั้นมันตอน อาหารมันอยู่ตัวมันนั่นแล้ว มันไม่หิวไม่โหย ทีนี้จากนั้นมากันมีแต่เสริมแล้วอย่างทุกวันนี้เอาอะไรเสริมก็ตอนนั้นนะไม่ได้เรื่อง แม้แต่ฉันนี่มันคืนเดียวสองคืนมัน ถอยตูดแล้วมันไม่เล่น เอาอะไรมาเสริมก็เท่าเดิม ทุกวันเพราะงั้นผมจึงเสริมมัน ไม่มีกำลัง การปฏิบัติไม่สังเกตเจ้าของขนาดนั้นไม่ได้นะ อาหารพวกผัดพวกมันนี่เร็ว เสริมได้ง่าย พวกแกง อะไรไปอย่างอื่นไปอาหารอย่างอื่นผิดกันสำหรับธาตุผม แต่ก่อนกินอย่างนั้นนะกินที่ดีๆไม่ได้นะ <laughs> มันกรรมมันอะไรไม่รู้ วิบากของกรรมอะไรของมันพูดยาก รู้อยู่ทางไม่จะพูด ค่อยหด น้ำแข็งทำให้ฟันเสียได้นะ เวลาฉันเย็นอมน้ำแข็งนี่จะรู้สึกปวดฟัน ผมก็ไม่ค่อย แต่ก่อนน้ำแข็งมันไม่มีอยู่แล้ว มันมีตอนหลังๆนี่ก็ไม่ฉันเย็นมากเกินไปเสีย เพราะมากเกินไปผิดเส้นท้องนะเส้นท้องตึง ความต้องการของธาตุมันต้องการเย็นๆ แต่ฉันลงไปแล้วในท้องนี่มัน เส้นท้องมันตึง เนี่ย มันก็เหมือนกับมีอันหนึ่งเบรกเอาไว้จ้ะ อาหารก็ต้องตัดออกตัดออกอะไรไม่ถูกตัดออกเรื่อย เป็นภัยต่อธาตุตัดออก อย่างแกงฟักทองนี่โอ้ผมชอบสมัยอะไร แต่มันนั่นกับเส้นท้องมันเอาจริงๆอ่ะ มันบิดอ่ะทั้งถ่ายทั้งบิด ต้องได้หยุดเลย ที่ทางกันนี้ไม่เอา ส่วนที่ปิด เอวผิดหลังนี่ก็ พวกขมๆพวก มะละ พวกลิ้นไม้ หมักเอียงเขาเรียกอะไรบวบลายนั่น มันก็ไม่เอาแล้ว แตงโม ที่เขาฉีดยา อันนี้ต้องเอามาหนึ่ง ไว้ห้องตรงตรง สลายโอ้ยเอามา3 วัด4 วัดเอาใส่รถใหญ่มา วัดเรานึงได้ห้องหนึ่ง กินอยู่ไม่รู้กี่วันน่ะ ผมก็ฟาดแล้ว3 วันติดกันเลย กินตั้งแต่แตงโมแล้วเอาแต่ มือแรกว่ายังค่อยมือสองมาจ้องเฮ้ยยังแปลกๆงอว่ะเอวนี่แม่ว่าฟาดมือสามมาเราสิลุกบุกขึ้นโอ้ยพิษแตงโมแล้วว่ะตั้งแต่นั้นมาเลิกเลยเนี่ยนั่นน่ะ พิษแตงโมแล้วว่ะ กระเดามือกันเนี้ยกระเดานี่ก็ยังเป็นกระเดาที่ว่ากระเดาหวานนั่น กิน มันมีขมนิดๆของมันมียังไงก็ไม่จับกินนั่นไปเป็น นี่ก็ได้หยุด อันนี้ผิดหยุดเลยตัวผมบ่ฝืนเลย เหมือนกับเป็นหินหักไปเลยแล้วขนาดนี้ ผิดเลยเนี่ยเหมือนกับว่าขาดกันปัดโดด มีเงินต่อเนี่ยบ่ขอเลยขออย่างนั้นดิมันขอบ่มีอย่างนี้ นิสัยยังเป็นกันแล้ว ว่าไหนจริงกันนั่น อันนี้เดี๋ยวเรา ผ้าขาดด้วยเด็กก็ดี มันจริงนี่แหละ เห็นคุณค่าแต่ความจริงความสัตย์ความจริง ความสัตย์ความจริงกับความเด็ดมันไปพร้อมกันนะ มันคิดย้อนหลัง การต่อสู้กิเลสว้าว เพราะฉะนั้นที่ว่าพอกองทัพกิเลสมาแล้วมันต้องเล่าอะไรนะ มันจะมาเรื่องอำนาจอยู่หัวใจกูอีกเหลือถึงพูดยังไงกูเข็ดมึงไป เรากำลังฉันอย่างนั้นอยู่ทิ้งบาดตูมเลยก็โดดด้วยกันโดดผึ่งเลยมันพังเลยจึงจะขึ้นมาฉันอย่างนั้น มันเข็ดขนาดนั้นนะถ้าพูดถึงเรื่องเข็ด มัน จำมันจองว่าให้เป็นอิสระไหนเพราะว่าความคิดความอ่านว่าความรู้ความเห็นอะไรนี่แต่อันนี้เป็นเจ้าตัวการทั้งหมด เที่ยวกีดเที่ยวขวางไว้หมดเนี่ย อันนี้พังไปแล้วมีอะไรกีดมีอะไรขวางนั่นมันเห็นชัด พูดถึงว่าอวกาศของจิตอวกาศของธรรม มันมีอะไรดึงดูด กิเลสมันดูด อะไรติดหมดรักก็ติดชังก็ติดรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสสัมผัสสัมพันธ์อะไรติดหมด มันดูดทั้งหมดดูดทั้งหมด เพราะกิเลสตัวนี้มันเป็นแม่เหล็ก ฟาดมันพังทลายไปแล้วไม่มีอะไรดูด รู้อิสระเสียคิดก็คิดอิสระเสีย ตาเห็นก็เห็นอิสระ ได้ยินก็อิสระอะไรอิสระเป็นตามๆกันหมด จนกระทั่งเข้าไปความคิดภายใน มันก็อิสระหมดการพูดการจาอะไรก็เหมือนกันมันอิสระหมด มันถึงพูดได้ ถึงใจเต็มเหตุเต็มผล มันไม่ได้คิดว่ากลัวเขาจะผิดใจอย่างนั้นกลัว เกรงใจคนอย่างนั้นเกรงใจคนอย่างนี้ เกรงให้เหตุผลไม่ได้เกรงไปทำไมนั่น เราเหตุผลเข้าไปจับเลย เหตุผลอยู่ตรงไหนมันก็พุ่งไปตามเหตุผลหนักเบาไม่ว่างั้น เมื่อถึงวาระที่จะไม่ว่านะมันเป็นอย่างนั้นมันได้ มันพูดได้ทุกอย่าง เมื่อเหตุผลพร้อมที่จะพูด ความ ประมาทพลันพรึงหวั่นไหวหรือ เกรงอกเกรงใจมัน ไม่เข้ามายุ่ง มันก็อดให้รู้ไม่ได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรอีกแหละ มีความละเอียดของกิเลสมันแทรกอยู่ในนั้นแทรกอยู่ในธรรมนั่นแหละ ความเกรงอกเกรงใจกันก็เป็นธรรมอันหนึ่งแต่ก็ไม่พ้นที่กิเลสจะเข้าไปแทรกนั้นอีกได้ ยังแก้ให้ผลไม่ได้นี่ นั่นแหละคือกิเลส อะไรนะ